ล่าสุดก็มีพี่ๆแฟนคลับเริ่มได้ออกมาแปลเนื้อเพลงแล้วนะคะขออนุญาตแปลอย่างท่อนนี้ค่ะแปลว่าอยากทำอะไรบอกมาจากที่รักจะแบบโฉบผ่านเมืองต่างๆ แบบนั่นนิดนี่หน่อยชีวิตสาย fast มันคือ attitude จัดตารางมาสิจ๊ะและบอกฉันว่าไปเมื่อไรใช่เลยฉันไปได้ไม่ได้หลอกนะเดรสรัดรูป แอล วี ส่งมาโคตรพร้อม โอ้ใช่ นี่คือลิซ่าแรปไม่ได้ยินชื่อแบรนด์เก่าน้องแล้ว จากนี้จากเธอมันร้ายนะคะตะลิสต่อมาค่ะตรงส่วนเนื้อเพลงท่อนนี้นะคะมันจะมีพูดถึงจีนญี่ปุ่นด้วยเพื่อนๆ ซึ่งแฟนคลับเข้ามาแปล ซึ่งในเนื้อเพลงนี้ก็อารมณ์ว่าลิซ่าเธอสอนภาษาญี่ปุ่นฉันได้ไหมฉันตอบ hey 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 baby ฉันคือ rockstar จ้า ก็คือกูไปไกลกว่าที่มึงจะมาเหยียด พวกคนขาวชอบเหมาว่าเอเชียคือจีนญี่ปุ่น ซึ่งพี่ท่านนี้ก็บอกอีกว่าเพลงนี้เป็นมากกว่าแค่เพลง มันคือ culture ที่สะท้อนในเพลง
Favorite singer wanna rap, baby la la Lisa, can you teach me Japanese?
ซึ่งหลังจากนั้นค่ะก็มีพี่ๆ บางท่านนะคะ ได้ออกมาเมาส์มอยคล้ายๆกับว่าเป็น rockstar ในมุมของพี่เขาอะนะคะ ซึ่งก็ต่อจากคำว่า attitude ที่มีท่อนหนึ่งของน้องลิซ่าที่บอกว่า จะแบบโชว์ผ่านเมืองต่างๆ แบบนั่นนิดนี่หน่อยชีวิตสาย fast มันคือ attitude ก็เลยเอาไปวิเคราะห์เกี่ยวกับ rockstar ในมุมมองของพี่เขานะคะว่าในกิมมิกเนื้อเพลงเนี่ยฟังครั้งแรกแฟนคลับบอกว่าทำไมใส่ Japanese มา เออ อันนี้ค่ะมีพี่แฟนคลับเขาก็ออกมาเมาว่า ตอนฟังครั้งแรกงงจะใส่ Japanese มาทำไมสาวมาดู เอ็ม วี ท่อนที่ไฮไฮอะค่ะ ชีว่ายว่ะ ซึ่งมันย้อนแย้งเลยคิดว่าอาจจะเป็นการแซะที่พอบอกว่ามาจากเอเชียคนจะรู้จักแค่จีนกับ Japan เลยกลับไปดู เอ็ม วี อีกรอบในมุมที่คนไทย Asian stereotype โดนเหยียดอะไรบ้างชีเอา trans ใส่มาเอาผู้ชายที่มีภาพลักษณ์ดิบเถื่อนดูเป็นแก๊งสเตอร์ใส่มา ซึ่งมันเป็นภาพที่ต่างชาติมองไทยเอาเด็กไทยหนึ่งร้อยคนมานั่งเรียงหน้ากันแต่งตัวเหมือนกันอันนี้อาจจะประชดเรื่องที่ว่า Asian หน้าตาเหมือนกันหมดกับอีกแง่เวลามีคนดังจากไทยหรือว่าหน้าตาดีก็จะโดนทักว่าไม่เหมือนคนไทยเลย อีกอย่างคือพอมาดูภาพรวมทุกอย่างดูเหมือนกันหมด แต่ความแตกต่างมันโดดเด้งออกมาโดยเฉพาะสีผิว และส่วนมากเป็นผิวแทนด้วย คือมันเป็น เอ็ม วี ที่ผิดคาดมากชีไม่ได้ขายประเทศไทยในแง่เมืองท่องเที่ยวสวยหรู แต่ใส่ความ street เพราะมันคือเมืองและผู้คนหลายคนอาจงง มัน rockstar ตรงไหน มันคือ rockstar attitude จ้าปอนลอกูอาจจะคิดมากไปแต่ลองไปดู เอ็ม วี มันก็ make sense อยู่เด้อครบทุกประเด็นขาดอย่างหนึ่งคือ ขี่ช้างไปโรงเรียนอ๋อพี่เขาบอกมาแบบนี้ค่ะ ดังนั้นจะได้เห็นว่าจึ้งมากๆค่ะโดลิซ่าไม่ได้present แค่ความเป็นไทยใช้ location ไทยนะคะ แต่น้องก็ยังมีการพูดถึงเรื่องสีผิวการโดนเหยียดบ้าง ซึ่งในท่อนที่มีการพูดถึงจีนญี่ปุ่นก็มีการใส่ในเนื้อเพลงว่าลิซ่าเธอสอนภาษาญี่ปุ่นฉันได้ไหมและน้องลิซ่านี่ก็ตอบไปว่า Hey hey baby ฉันคือ rockstar จ้า ก็คือกูไปไกลกว่าที่มึงจะมาเหยียด พวกคนขาวชอบเหมาว่าเอเชียคือจีนญี่ปุ่น เพลงนี้ค่ะเรียกได้ว่ามันเป็นมากกว่าเพลงที่แสดงภาพสะท้อนในเพลงด้วยนั่นเองนะคะน้องลิซ่าคิดมาแล้วค่ะ นี่คือกิมมิกเล็กๆน้อยๆโอ้ปังเวอร์ขนลุกสุบๆซึ่งที่พี่เขาวิเคราะห์ก็คือสอดคล้องกับเนื้อเพลงเลยจ้า